กรมส่งเสริมการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง สรุปผลการดำเนินงานสำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง ประจำปี 2564 อำเภอภูกระดึง แบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 4 ตำบล 54 หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลศรีฐาน 16 หมู่บ้าน ตำบลผานกเค้า 14 หมู่บ้าน ตำบลภูกระดึง 13 หมู่บ้าน ตำบลห้วยส้ม 11 หมู่บ้าน อำเภอภูกระดึง ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดเลย มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอภูหลวง อำเภอหนองหิน อำเภอผาขาว ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอสีชมพู อำเภอชุมแพ อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น และอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปี 2564 มีครัวเรือนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง จำนวน 4,074 ครัวเรือน พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ข้าว อ้อย มันสำปะหลัง ไผ่ ไม้ผลอื่น ๆ และยาสูบ บุคลากร สำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง นางสาวพัชรินทร์ นาคา ตำแหน่งเกษตรอำเภอภูกระดึง นางสาวชัชนา อุทุมภา ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ นางสาวกิตพร ดู่ยา ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ นางสาววาริณี ดอกจัน ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร นางสาวศศิวิมล โสรสิงห์ ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร นางสาวชไบพร มาสิริ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน นางสาวพนิภา สมพงษ์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ การดำเนินงานภายใต้นโยบายกรมส่งเสริมการเกษตร ปี 2564 จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day สำนักงานเกษตรจังหวัดเลย ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในพื้นที่จังหวัดเลย ร่วมกันจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ปี 2564 ณ ศูนย์เรียนรู้เครือข่ายการปลูกไผ่รวก บ้านนายางเหนือ หมู่ที่ 4 ตำบลภูกระดึง อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 120 ราย โครงการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ได้มีการประชุมชี้แจงให้บริการขึ้นทะเบียนเกษตรกร และปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ปี 2564/65 ให้แก่กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัครเกษตรทุกหมู่บ้าน ในอำเภอภูกระดึง รวม 54 ราย ให้มีความเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน ในการให้บริการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร และขึ้นทะเบียนเกษตรกร ณ สำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย มีการจัดตั้งคณะทำงานตรวจสอบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรประจำหมู่บ้าน และจัดเวทีประชาคมยืนยันการขึ้นทะเบียนเกษตรกรประจำปี 2564 ในแต่ละหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โครงการอาสาสมัครเกษตร จัดเวทีขยายผลถ่ายทอดความรู้อาสาสมัครเกษตร โครงการอาสาสมัครเกษตรประจำปี 2564 โดยมีอาสาสมัครเกษตรเข้าร่วมจำนวน 54 ราย ณ สำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย จัดเวทีเครือข่ายอาสาสมัครเกษตร กิจกรรมการพัฒนาเกษตรกร และส่งเสริมการพัฒนากระบวนการปฏิบัติงาน โดยมีอาสาสมัครเกษตรเข้าร่วมจำนวน 10 ราย ณ สำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย การช่วยเหลือเกษตรกรด้านภัยพิบัติ สำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง พร้อมด้วยอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ออกให้บริการส่งมอบเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัว ตามโครงการตู้เย็นข้างบ้านต้านภัยโควิด-19 ในพื้นที่ตำบลศรีฐาน ตำบลภูกระดึง ตำบลห้วยส้ม และตำบลผานกเค้า อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โดยมีเกษตรกรได้รับมอบเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวจำนวน 53 ราย ร่วมกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ลงพื้นที่ตรวจสอบและประสานงานให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย พายุโซนร้อนโกนชิน ในพื้นที่ตำบลผานกเค้า และตำบลภูกระดึง จังหวัดเลย จำนวนเกษตรกร 16 ราย พื้นที่เสียหายรวมทั้งสิ้น 86 ไร่ 2 งาน โครงการส่งเสริมการผลิต การสร้างมูลค่าเพิ่ม และการตลาดสินค้าเกษตร ร่วมกับกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดเลย จัดเวทีเชื่อมโยงเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนระดับอำเภอ ตามโครงการส่งเสริมการผลิตการสร้างมูลค่าเพิ่ม และการตลาดสินค้าเกษตร กิจกรรม การพัฒนาขีดความสามารถของวิสาหกิจชุมชน เพื่อแข่งขันสู่มาตรฐานสากลประจำปี 2564 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โดยมีวิสาหกิจชุมชนเข้าร่วมจำนวน 5 แห่ง แห่งละ 5 ราย รวมเป็น 25 ราย โครงการยกระดับศักยภาพเกษตรกรรุ่นใหม่ และผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนในการผลิตสินค้าชุมชน จัดอบรมเกษตรกร โครงการยกระดับศักยภาพเกษตรกรรุ่นใหม่ และผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนในการผลิตสินค้าชุมชน กิจกรรม การพัฒนาเกษตรกรผู้นำ โดยมีหลักสูตรการเรียนรู้ดังนี้ การจัดทำแผนพัฒนาการผลิตรายบุคคล การผลิต ขยาย เชื้อราไตรโคเดอร์มา ณ ที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพาะกล้าไม้ และเกษตรผสมผสาน หมู่ที่ 10 บ้านซำไฮ ตำบลผานกเค้า อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 20 ราย โครงการพัฒนาตลาดสินค้าเกษตร ประจำปีงบประมาณ 2564 สำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง ร่วมกับที่ว่าการอำเภอภูกระดึง จัดตลาดสินค้าเกษตร ให้กลุ่มเกษตรกรนำสินค้าทางการเกษตรมาวางจำหน่าย ณ บริเวณหน้าสำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเลย ออกติดตามและชี้แจงแนวทางการสมัครเข้ารับการตรวจรับรองแปลงพืช GAP ณ กลุ่มผู้ปลูกผัก โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ในชุมชนบ้านนาเจริญ หมู่ที่ 15 ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โครงการเกษตรปราดเปรื่อง Smart Farmer จัดอบรมเกษตรกร โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer กิจกรรม พัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องและเกษตรกรรุ่นใหม่ โดยเกษตรกรได้จัดทำแผนการผลิตรายบุคคล IFPP เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตร เกษตรกรเข้าร่วมการอบรมจำนวน 20 ราย ณ สำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร จัดอบรมกระบวนการเรียนรู้เพื่อวิเคราะห์ศักยภาพและจัดทำแผนพัฒนากลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตรสู่สมาร์ทกรุ๊ป กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร กลุ่มแปรรูปหน่อไม้ หมู่ 8 ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย มีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 18 ราย จัดอบรมกระบวนการเรียนรู้เพื่อประเมินสถานการณ์ วิเคราะห์พื้นที่ และจัดทำแผนการพัฒนาสู่สมาร์ทกรุ๊ป เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้นำในการขับเคลื่อนงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรในชุมชน ณ ศาลาประชาคมบ้านนาแปน หมู่ที่ 2 ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย มีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 11 ราย เยี่ยมเยียนและให้คำแนะนำกลุ่มส่งเสริมอาชีพอย่างสม่ำเสมอ อาทิ กลุ่มส่งเสริมอาชีพบ้านหนองตูม ตำบลห้วยส้ม กิจกรรมการแปรรูปเนื้อสัตว์และผลผลิตทางด้านการเกษตร ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้แก่ แหนมหมู หม่ำ หมูแดดเดียว แคบหมู ไส้อั่ว หน่อไม้บรรจุถุง กล้วยฉาบ กล้วยเบรกแตก ปลาร้าบอง น้ำพริกนรก เป็นต้น ทั้งนี้ทางกลุ่มมีเพจจำหน่ายสินค้าและไลฟ์สดขายสินค้า มียอดขายทุกวัน ทำให้สมาชิกกลุ่มมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดี จัดอบรมกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพกลุ่มยุวเกษตรกร และมอบปัจจัยการผลิตแก่กลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 49 บ้านวงเวียน กิจกรรมสนับสนุนปัจจัยการผลิตเพื่อพัฒนาทักษะและอาชีพการเกษตรเบื้องต้น ตามแผนพัฒนาศักยภาพของกลุ่มยุวเกษตรกร มอบปัจจัยการผลิตได้แก่อ่างซีเมนต์ พันธุ์ปลาดุก อาหารปลาดุก ณ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 49 บ้านวงเวียน หมู่ที่ 3 ตำบลภูกระดึง อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โดยมีสมาชิกยุวเกษตรกรเข้าร่วมอบรมจำนวน 29 ราย โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร จัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการจัดการศัตรูพืช แก่สมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ณ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน บ้านนาแปน ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โดยมีสมาชิกเข้าร่วมจำนวน 20 ราย จัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการจัดการศัตรูพืช แก่สมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ณ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน บ้านนายางเหนือ หมู่ที่ 4 ตำบลภูกระดึง อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โดยมีสมาชิกเข้าร่วมจำนวน 20 ราย จัดอบรมเกษตรกร กิจกรรมพัฒนาเกษตรกรผู้นำ หลักสูตร การให้น้ำในพืช โดยใช้ระบบโซลาร์เซลล์ การเพาะเห็ดนางฟ้า การทำน้ำหมักชีวภาพ ณ ศูนย์เรียนรู้การเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งใหญ่ หมู่ที่ 1 บ้านทุ่งใหญ่ ตำบลภูกระดึง อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 30 ราย ติดตามการดำเนินงาน ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพไผ่ ตำบลภูกระดึง เกษตรกรได้จัดการแปลงไผ่ด้วยการตัดแต่งกิ่งและระบบราก เพื่อกระตุ้นการออกหน่อสำหรับฤดูการผลิตใหม่ เป็นต้นแบบการเรียนรู้ให้เกษตรกรที่ต้องการเพิ่มผลผลิตหน่อไม้ในพื้นที่อำเภอภูกระดึง และผู้สนใจปลูกไผ่ ณ แปลงเรียนรู้โครงการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไผ่และหวาย บ้านนายางเหนือ หมู่ที่ 4 ตำบลภูกระดึง อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ติดตามการดำเนินงาน ศูนย์เรียนรู้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไผ่และหวายอย่างยั่งยืน ของกลุ่มส่งเสริมอาชีพปลูกไผ่ ณ บ้านห้วยเดื่อ ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ติดตามการดำเนินงาน ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพผลิตสินค้าเกษตร สพก. กิจกรรม การปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์และไผ่รวกหวาน ณ บ้านซำบ่าง หมู่ที่ 5 ตำบลห้วยส้ม อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โครงการส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่ จัดประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่าย สพก. และแปลงใหญ่ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย มีคณะกรรมการเข้าร่วมจำนวน 15 ราย จัดประชุมสมาชิกแปลงใหญ่ไผ่บ้านทานตะวัน เพื่อติดตามการดำเนินงานและวางแผนงาน ณ บ้านทานตะวัน ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย มีสมาชิกเข้าร่วมจำนวน 36 ราย ติดตามการดำเนินการแปรรูปหน่อไม้ กลุ่มแปลงใหญ่ไผ่ทานตะวัน เพื่อส่งออกไปยังต่างประเทศ สาธารณรัฐเกาหลี โดยสมาชิกกลุ่มร่วมกันแปรรูปผลผลิตหน่อไม้ ร่วมกับ ธ.ก.ส. สาขาภูกระดึง ฝึกอบรมเพื่อพัฒนาเกษตรกรผู้ปลูกไผ่เลี้ยง ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โดยมีนางบุญยิ่ง แสงประดิษฐ์ ประธานกลุ่มแปลงใหญ่ไผ่เลี้ยงทานตะวัน ร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกร โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 60 ราย ติดตามการดำเนินงานของสมาชิกแปลงใหญ่ยาสูบ อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน จัดอบรมกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ กลุ่มส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนบ้านนาเจริญ หมู่ที่ 15 ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 31 ราย ให้ความรู้การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง การทำปุ๋ยหมัก ณ กลุ่มผู้ปลูกผัก โครงการเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนบ้านนาเจริญ หมู่ที่ 15 ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 50 ราย ติดตามการดำเนินงานกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านนาเจริญ การปลูกผักแปลงผักรวม การติดตั้งโรงสีพระราชทาน ณ บ้านนาเจริญ ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ประชุมชี้แจงการทำงานและมอบหมายพื้นที่รับผิดชอบให้แก่ผู้รับจ้างงาน โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ อำเภอภูกระดึง ณ สำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย มีเจ้าหน้าที่จ้างงานเข้าร่วม 17 ราย บูรณาการร่วมกับสถานีพัฒนาที่ดินเลย ประมง ปศุสัตว์ อำเภอภูกระดึง ออกตรวจสอบความเหมาะสมของพื้นที่ของเกษตรกรในการสมัครเข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ฝึกอบรมให้ความรู้ผู้จ้างงานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ จำนวน 17 ราย เรื่องการออกแบบ การวางผังแปลงและที่อยู่อาศัย ณ สำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้เรื่องการเลี้ยงสัตว์ให้กับผู้รับจ้างงานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ณ สำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ร่วมกับสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เลย ฝึกอบรมเจ้าหน้าที่จ้างงาน โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ อำเภอภูกระดึง เรื่อง การจัดเก็บข้อมูลต้นทุนการผลิต การจัดทำบัญชีครัวเรือน มีเจ้าหน้าที่ผู้จ้างงานเข้าร่วมอบรมจำนวน 21 ราย จัดฝึกอบรมให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ภายใต้กระบวนการเรียนรู้ทั้งหมด 4 หลักสูตร ได้แก่ ครั้งที่ 1 หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการพัฒนาการเกษตรทฤษฎีใหม่ ณ ศาลาประชาคม อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย มีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 36 ราย ครั้งที่ 2 การวิเคราะห์พื้นที่ การจัดการผังแปลง การวางแผนการผลิตด้านปศุสัตว์ ด้านพืช ด้านประมง การจัดทำบัญชีฟาร์ม มีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวน 36 ราย ครั้งที่ 3 การรวมกลุ่ม การพัฒนากลุ่มเกษตรกร การพัฒนาการตลาดสู่ระบบออนไลน์ ขั้นตอนการจัดตั้งกลุ่ม ผลักดันสู่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน มีเกษตรกรเข้าร่วม 36 ราย ครั้งที่ 4 การเข้าศึกษาดูงาน การเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ ณ ศูนย์เครือข่ายเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งใหญ่ หมู่ที่ 1 ตำบลภูกระดึง อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย มอบหมายให้ผู้รับจ้างงาน โครงการหนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ อำเภอภูกระดึง ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกรผู้สมัครเข้าร่วมโครงการ เพื่อให้คำแนะนำ วางแผนการผลิต การจัดการพื้นที่ มอบปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ได้แก่ ปัจจัยด้านพืช โดยสำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง ปัจจัยด้านปศุสัตว์ โดยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอภูกระดึง และปัจจัยด้านประมง โดยสำนักงานประมงอำเภอภูกระดึง สำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง ขอจบสรุปผลการดำเนินงานสำนักงานเกษตรอำเภอภูกระดึง ประจำปี 2564 ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ